สวัสดีครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่ขับเคลื่อนโดย KOMC MODEL กระผมนายคมชาญมาตรา ครูผู้ช่วยโรงเรียนภูฮังวิทยาคาร วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มานำเสนอ KOMC MODEL ให้กับทุกท่านได้รู้จักในวันนี้ครับ ตัวของ KOMC MODEL ประกอบไปด้วย K O M C หรือ Knowledge Transfer Open Approach Motivational Context และ Communicative Approach เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทีละตัวกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกคือ K K คือ Knowledge Transfer ครับผมพูดถึงเรื่องของการถ่ายโอนความรู้ เริ่มจากตัวของครูผู้สอนที่สามารถถ่ายโอนความรู้ให้กับตัวของผู้เรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงประเด็น เข้าใจง่าย และชัดเจน ซึ่งอีกทั้งในตัวของการถ่ายโอนความรู้นี้ ยังพูดถึงตัวของนักเรียน ที่จะสามารถถ่ายโอนความรู้ที่ได้รับจากครูผู้สอน ไปยังชุมชนและสังคมรอบข้างได้ อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ ตัวที่ 2 คือ Open Approach หรือการจัดการเรียนการสอนแบบเปิด เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ใช้โจทย์สถานการณ์ปลายเปิด มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้สามารถแลกเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ และวิธีการแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ ซึ่งจะนำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning ครับ และส่วนที่ 3 M คือ motivational context หรือแวดล้อมแห่งแรงบันดาลใจ ในข้อนี้โมเดลบอกเราว่าเป็นการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศการเรียนให้มีความเหมาะสม สร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน กระตุ้นความอยากเรียนของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนต้องการที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นการสร้างแรงบันดาลใจและแรงจูงใจให้กับผู้เรียน มีความต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับ และ C ตัวสุดท้ายคือ Communicative Approach หรือการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ในข้อนี้จะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการฟังและการพูด เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยการใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาในการสื่อสารในกลุ่มเพื่อน ครู ในโรงเรียน อีกทั้งการเรียนแบบ Communicative Approach เป็นการเรียนการสอนที่ไม่เน้นทางด้านไวยากรณ์และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงจากสถานการณ์จริงด้วยครับ โดยการจัดทำนวัตกรรม KOMC MODEL นั้น มีวัตถุประสงค์หลักทั้งหมดอยู่ 3 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือพัฒนาทักษะการฟังและการพูดของนักเรียน 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียน และ 3. เป็นการสร้างแรงจูงใจ เจตคติที่ดี กระตุ้นการเรียนรู้ ภาษาอังกฤษของนักเรียนทำให้นักเรียนอยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับ และนี่คือ KOMC MODEL นวัตกรรมที่ขับเคลื่อนแห่งอนาคต และเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดความต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ เห็นความสำคัญ และสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้เป็นอย่างดีครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธนวัตกรรม KOMC MODEL ขอบพระคุณครับ